หุ้นไทยเช้านี้นะคะได้กระแสบวกต่อเนื่องนะคะแต่ว่าพอมาดูรายตัวจะเห็นได้ว่าลดลงหรือว่ามีการขายทำกำไรซะเยอะกว่า
ครับ คือวันนี้เล่นยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าข่าวดีก็ยังมีอยู่นะครับก็แต่มันเป็นเรื่องเดิมนะครับแต่ข่าวหลายข่าวที่ต้องดูวันนี้เรื่องของศาลก็ต้องดูนะ
ค่ะ อ่ะค่ะ อืม ค่ะ ใช่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือราคามันขึ้นมาถึงระดับหนึ่งมาดูตัวเลขสิ
ค่ะ โอ้เนี่ยค่ะ
ถ้าดูในตัวของการซื้อขายเนี่ย Most Active เริ่มสลับตัวนะ
ค่ะ
ซี พี เอฟ นี่ชัดเจนคือคนเชียร์กันเยอะแต่คุณดูหลัง
ค่ะ
ซี พี เอฟ เนี่ยเริ่มสลับตัวและไม่มีกลุ่มนำอย่างชัดเจน
จริงค่ะ ค่ะบางตัวก็เพิ่งขึ้นมาอย่างแบมนะคะเพิ่งขึ้นมาวันนี้ชัดเจนโอ้
ครับ
เจ เค เอ็น นี่ยังต่อเนื่องนะคะส่วนแบงก์หรือว่าพลังงานเนี่ยน้อยมากในการปรับขึ้นใน Most Active สิบตัวแรก
คือคือวันนี้เขาเก่งๆกันนะคือจะจะซื้อในวันนี้ใกล้ๆพันหกคนก็เก่งจะขายก็กลัวกลัวแบบขายหมูไง
โอ้ค่ะ อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่เก่งๆกัน
ใช่ทั้งที่ดัชนีก็บวกแต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้อนแรงต้องต้องรอดูตอนบ่ายมั้งคะพี่เอกเผื่อจะเหมือนเมื่อวานช่วงบ่ายนี่พีคขึ้นมาเลยนะคะ
บวกไม่เยอะฮะบวกไม่เยอะ ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าโดยเทรนด์แล้วยังไปได้นะเพียงแต่ว่าการซื้อหุ้นในวันนี้ผมคิดว่าต้องซื้อและถือหน่อยเล่นวันเดียวอาจจะเหนื่อย
อ่าค่ะ อ่า เดี๋ยวหุ้นแนะนำพี่เอกมีอยู่แล้วส่วนหุ้น
ครับ
top pick นะคะที่เราจะคุยกันไปดูกลุ่ม J นะคะหรือว่า JMART ของคุณอดิศักดิ์สุขุมวิทยานะคะโอ้โห
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆครับ
ร้อนไฟแลบเทรดกันไฟลุกนะคะที่บอกแบบนี้ก็เพราะว่าหุ้นในกลุ่มของเขานะคะทั้ง JMART เจ เอ็ม ที J และ Singer ราคาในรอบสัปดาห์เนี่ยคุณเอก
ครับ
บวกขึ้นมาแซงหน้าหุ้นใหญ่ๆ Big Cap ทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อน
ครับ
ดูราคากันก่อนนะคะนี่นาเอาตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมคือเมื่อวานนี้ที่ราคาปิดและเปลี่ยนแปลงในรอบสัปดาห์
ครับ
บวกขึ้นมา JMART นี่คือเมื่อวานปิดที่ สามสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะคะ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับสัปดาห์หนึ่งนะคะ J Venture ซึ่งทำพวก Asset พวก Community Mall
เดี๋ยวนะนี่นานนิดนึงใครจะไปเชื่อร้านขายมือถือสามสิบหกบาทห้าสิบใครจะไปเชื่อ
ค่ะ ตอนแรกที่กระโดดขึ้นมา สามสิบ บาททุกคนก็เออหือแล้วนะคะแต่พอ
เออ
สามสิบหกเฮ้ยกลุ่มนี้เขาแน่จริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะส่วน
อ่าอ่าอ่า
J Venture ทำธุรกิจเรื่องของการให้เช่าพื้นที่
ครับ
พวก asset ต่างๆนะคะ Community Mall สามบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์เมื่อปีที่แล้วยังประมาณสตางค์อ่ะพี่เอก
ครับ เออเออ
บวกขึ้นมาเอาแค่สัปดาห์เดียวนะคะ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ตลอดเอ่อช่วงปลายปีจนถึงตอนนี้
ครับ
สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวนี้อ่ะซิงเกอร์ซิงเกอร์นี่ก็ต้องบอกว่าข่าวดีบวกเยอะแยะมากมายนะคะ
ครับ
ปีที่แล้วนี่ราคายังไม่ถึง สามสิบ บาทยังประมาณ สิบแปด สิบเก้า วันนี้สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์สัปดาห์เดียวบวกมา
ครับ
สิบเจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่าและสุดท้าย
เจเอ็มที ตามหนี้ทวงหนี้ที่เขาบอกว่าหนี้บานสะพรั่งหนี้บานเป็นดอกเห็ดนะคะ เจ เอ็ม ที นี่ สี่สิบหก บาทนะคะการบวกขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงในรอบสัปดาห์อาจจะน้อยกว่าหุ้นตัวแม่อื่นๆนะคะสาม
ก่อนหน้านี้ขึ้นมาแล้วไง
ขึ้นมาแล้วใช่ค่ะ สามจุ จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกคนเลยตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่ม JMART JMART มีสภาพกำลังมีกองทัพอะไรที่จะมาทำให้ราคาขึ้นได้ขนาดนี้
อ้าวคุณไม่ดูชื่อผู้ถือหุ้นคือถ้าเป็นสองสองบริษัทสุดท้ายเนี่ยผมว่าชัดเจนเพราะว่าเพราะว่าธุรกิจของเขาช่วงนี้มันดีสองบริษัทสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่อง leasing ไม่ว่าจะเป็นการปล่อย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นก่อนนะคะค่ะ ค่ะ ซิงเกอร์อ่า
personal loan
ค่ะ
นะครับหรือการเก็บหนี้บริษัทอื่นๆก็ขึ้นแต่สองบริษัทแรกนี่สิ
อืม ค่ะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาก่อนนะคะกราฟิกค่ะ
สองบริษัทแรกนี่สิก็ต้องยอมรับว่าการวางแผนของเขาดีคุณดูสินะครับ
โอ้ คือ คือมีอย่างหนึ่งที่นี่นาจับทิกเขาได้นะคือคุณอดิศักดิ์แกเขาพยายามบอกข่าวดีมาต่อเนื่องหนึ่งคือเรื่องของการดึงพันธมิตรเกาหลี
คือ
K Group Min นะคะ
อ่า
เคบี
อ่า
Group Min เนี่ยเข้ามาถือใน J FinTech ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อด้วยนะเป็นเค
เป็น
บี เจ Capital เดี๋ยวจะเอาเข้าตลาดหุ้นตัวนี้
อ๋อ
ก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวเขาให้ให้เขาเรียกให้ทริคว่ามันเป็นการปล่อยสินเชื่อผ่านมือถือที่เกาหลีโด่งดังมากบริษัทนี้อ่ะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เกาหลีเก่งเรื่องนี้มากนะครับ
JMart อ่าค่ะแล้วอีกบริษัทหนึ่งคือ Tis Inc ไอ ที ของญี่ปุ่น
ครับ
เอามามาถือนะคะใน J Venture หรือ เจ วี ซี ของ JMART อีกทีนึง
เมื่อสามสิบปีที่แล้วนะมีหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนว่าแตกและโตและโตและแตก
โอ้ โอ้ค่ะ
ของสหพัฒน์พิบูล
ค่ะอย่างนี้มะ
ผมว่า pattern คล้ายๆเนี่ยคล้ายๆเนี่ยแต่ว่าไอ้นี้เร็วกว่าคือแทนที่จะแตกด้วยตัวเองไปหาพันธมิตรเข้ามานะครับภาษาใหม่เขาใช้ใช้คำว่า
โอ้ โอ้ ค่ะ อืมค่ะ
เอ็ม แอนด์ เอ บ้าง Joint Venture บ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่มันขึ้นอยู่กับ connection ที่เข้ามาเชื่อมแล้วถ้าคุณไปไล่ดีๆนะในช่วงสร้างขาแรกๆเขาต้องหาพันธมิตรที่ถือหุ้นที่มีสภาพกำลังพอสมควรอ่า
อืม ค่ะ แล้วก็ได้มาเพราะว่าความจริงเนี่ยของเกาหลีเนี่ยรอนานมากกว่าจะปิดดีลพอปิดดีลปุ๊บพุ่งทะยานสำหรับราคาในกรุ๊ปเลยนะคะเขามองถึงขั้นว่าอาจจะเปิดเกมใหญ่เหมือนกับสวัสดิ์หรือเปล่าเรื่องของดิจิตอลกำลังจะมาเออ
ครับ อ่า ครับ คือตอนนี้ใช่ตอนนี้เกมของ leasing เปลี่ยนแล้วนะ
ค่ะ
นักวิเคราะห์ท่านใดที่ทำโมเดลว่า leasing จะโตเท่าไหร่เขาไม่ใช่แล้วนะ
อืม
ตอนนี้ผมเห็นอย่างน้อยสองบริษัท leasing
ค่ะค่ะ
เขากำลังจะ change ตัวเองเพราะแบงค์
โอ้
change ช้าไงเขาก็จะใช้
ค่ะ
leasing ในการ change และเผลอๆนะบางคนมองไปถึงขนาด leasing ในอนาคตจะเป็น fintech แต่เวลาดูนะ
โอ้ ค่ะ
ไม่ใช่พอมีข่าวดีแล้วไปซื้อนะคุณต้องดูราคาด้วยนะ
วันเออใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้ราคาพอมาขนาดนี้โอ้โหย่อบ้างพักฐานกันแล้วนะคะเรามาดูเรื่องของ
ครับ
พี บี วี มีคนพูดเยอะเหมือนกันพี่เอกคือเขาบอ
ครับ Price per book
กว่าคือเจ้าของเนี่ยเขาก็จะบอกว่า พี บี วี เขาต่ำมากเทียบกับการเติบโตเขาว่าเขาให้ guideline ปี หกสี่ เนี่ยจะโตแบบนั้นโตแบบนี้
อืม
JMART เขาบอกว่าตอนนี้ พี วี เขาประมาณ แปดจุดสี่ศูนย์ เท่าอันนั้นต้องบอกว่าคือเป็นราคาที่บวกกับราคาที่บวกขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ส่วน J Venture ราคาตัว พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเท่า
ครับ
หรือว่าซิงเกอร์ ห้าจุดแปดเจ็ดเท่า
ครับ
หรือว่า เจ เอ็ม ที อาจจะเยอะขึ้นมาหน่อย เจ็ดจุดเก้าสอง เท่าแต่เขาบอกว่าโดยรวมเทียบกับโอกาสการเติบโตและการสร้างกำไรอย่างเช่นตัวซิงเกอร์หรือว่า เจ เอ็ม ที มันไม่ใช่มูลมูลค่าพื้นฐานแบบนี้พี่เอก
อันนี้อันนี้เจ้าผู้บริหารให้ข่าวนะไม่ใช่นักวิเคราะห์ให้ข่าวนะเอาฟังก่อน
เจ้าของ อ่าใช่ใช่ค่ะคือเขาก็เขามีมุมมองแบบนี้กับการเติบโตของเขาดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มีนักลงทุนหลายคนบอกว่าดังนั้นราคาถ้าเทียบกับมูลค่าพื้นฐานอย่าง
อ่าอ่าอ่า
พี บี วี ที่เป็นเป็นข้อมูลทางด้านการเงินหรือว่า ไฟแนนซ์นะคะ
ครับ
น่าจะขึ้นได้สิแบบนี้
ผมผมว่ามันแล้วแต่คือเวลาคุณเปรียบเทียบ
เออ
พี บี วีเนี่ยคุณต้องดูเวลาการสร้างกำไรในตัวเมื่อเทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
book value
อืม
หรือหรือบางทีเวลาเขาดูใช้ดูบริษัทที่จะเจ๊งนะอันนี้อันแรก
ค่ะ อ่าค่ะ
อันที่สองเวลาคุณเปรียบเทียบ พี บี วี เนี่ยคุณดูตัวเลขอันเดียวไม่ได้ อัตราส่วนการเงินอันเดียวไม่ได้
ค่ะ
พี บี วี ต่อให้อุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยแต่อันนึงมันไซส์ใหญ่อะอันนึงมันไซส์เล็กอะ
อืม ค่ะ
คุณเทียบอย่างนั้นไม่ได้ แต่ว่าผมไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้นะแต่ต้องยอมรับว่าทั้งสี่ตัวตอนนี้ก็ขึ้นมาแรง
อืมค่ะ อ่าค่ะ
แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ
จริงค่ะ อืมค่ะก็ต้องบอกว่าพื้นฐานเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะมาไล่ทีละตัวก็ถือได้ว่าให้ผู้ชมได้ติดตามกันได้ต่อเนื่องนะคะสำหรับเกมนี้เขาบอกว่าเกมใหญ่ยังไม่ปิดเกมซะทีเดียวด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าราคาไม่รู้ว่าจะไปต่อแค่ไหน
ครับ ครับ